สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปปลายเดือนมีนานะครับ ส่งท้ายปลายเดือนกันครับ มาอัปเดตงานกรง กรงนกเขาใหญ่นะครับ มีมาเปิดแบ่งอยู่สองใบนะครับ เบิ่งกันเลยครับ ใบที่หนึ่งครับ ใบที่หนึ่งเป็นขนาดสิบหกนิ้วนะครับ วงเครือครับ เครือใหม่นะครับ เป็นเครือใหม่ครับงานหวายนะครับ ใบนี้สูงอยู่สามสิบเจ็ดเซนนะครับ สิบหกนิ้วสามสิบเจ็ดเซน หลัง หลังกรงกับประมาณนี้ครับ กรงถอดได้ครับ ความห่างประมาณเส้นครึ่งนะครับ ส่องไฟ เส้นครึ่งครับ พื้น ค้อนแก้วสีตันครับ ค้อนสามทาง ตู้ ตู้กว้างๆครับ เอาออกสบายครับ จะฝืดเนี่ยนะครับ พ่นสีนะครับ แต่ว่าพ่นสีก็บ่ฝืดนะครับ พ่นสีมีฝืดเนี่ยนิดนึงนะครับ สีเป็นไม้ไผ่สีสุกนะครับ เป็นปล่องครึ่งนะครับ ปล่องหนึ่งก็จะมีคอขันอยู่นี่ครับ ประมาณนี้ครับ เปิดค่าตัวไว้ที่ หกห้าศูนย์ครับ รวมส่ง สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้ครับ บ่ซื้อบ่เป็นหยังครับ โทรมาพูดคุยกันได้ครับ ต้องการแบบใด ผมเฮ็ดได้ผมเฮ็ดให้ครับ สั่งเข้ามาได้ครับ สั่งทำได้นะครับ แต่ว่าสั่งแล้วก็ให้โอนได้ครับ บ่ให้สั่งเล่นนะครับ บางคนสั่งแล้วเฮ็ดแล้วบ่เอานะครับ ถ้าสั่งเฮ็ดก็ต้องโอนเงินก่อนนะครับ ชี้แจงไว้ครับสำหรับลูกค้าที่เข้ามาเบิ่งใหม่นะครับ เป็น เอ่อ สินค้าบ่มีเก็บปลายทางนะครับ ส่งไปรษณีย์ ทางไปรษณีย์นะครับบ่ส่งขนส่งอื่นนะครับ ส่งไปรษณีย์อย่างเดียวนะครับ ครับมาเบิ่งใบ ต่อไปครับ ใบหนึ่งกับสิบหกนิ้วคือกันครับใบนี้ สิบหกนิ้วสูงสามสิบเจ็ดสามสิบหกเซนนะครับซ้ำกันครับ สูสีนะครับ ด้านหลังกับประมาณนี้ครับ เป็นวงเครือนะครับ ความถี่ห่าง ซ้ำกับใบที่แล้ว นะครับ ความถี่ห่างห่างซ้ำกันนะครับ ไม้ครับเป็นไม้สีสุกคือกันครับ ค้อนสามทางเครือไส้ตันคือกันครับ เบิ่งรายละเอียดรอบๆเลยครับ ยังบ่มีเจ้าของนะครับยังโสดครับสองใบ โทรก่อนได้ก่อนนะครับ สินค้าส่งจริงครับผม บ่มีตั๋วแน่นอนครับ โทรมา ถูกใจโอนเงินส่งทันทีครับ พร้อมส่ง บ่ต้องห่วงว่า สิถูกต้มนะครับ มีแต่ช่างถูกต้มนะครับลูกค้าต้มครับ สั่งแล้วบ่เอานะครับ ช่างบ่เคยต้มจักเทื่อครับ เจอแต่ลูกค้าต้มครับ สนใจ โทรเข้ามาได้ครับ ใบนี้ค่าตัวก็ หกห้าศูนย์รวมส่งคือกันครับ ขนาดส่ำกันนะครับ ถ้าใหญ่ขึ้นก็อัปราคากันไปครับ ขนาด ใหญ่ราคาก็เพิ่มนะครับ หรือสิเอาเป็นอุปกรณ์เสริมเป็นถาดรองก็เพิ่มบวกเพิ่มครับถาดรอง ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามไว้นำนะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม